กาชาดจังหวัดหนองคายร่วมกับโรงพยาบาลหนองคายและหน่วยงานในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ออกรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ เพื่อสำรองโลหิตไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน วันที่ 4 มี.ค. 2564 ที่หอประชุมเทสรังสี อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย โดยนายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมกับโรงพยาบาลหนองคาย โรงพยาบาลศรีเชียงใหม่ สาธารณสุขอำเภอศรีเชียงใหม่ และฝ่ายปกครองอำเภอศรีเชียงใหม่ ได้ออกหน่วยบริการรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ ประจำเดือนมีนาคม 2564 เพื่อสำรองโลหิตไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน โดยมีพระภิกษุสงฆ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าประชาชน และนักเรียน ร่วมบริจาคโลหิตจำนวนมาก สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกับโรงพยาบาลหนองคาย ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเป็นประจำทุกๆ 3 เดือนในพื้นที่ 9 อำเภอ เพื่อสำรองโลหิตไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้ในยามฉุกเฉิน เนื่องจากปัจจุบันแนวโน้มความต้องการโลหิตมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มโลหิตที่หายาก จึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีจิตศรัทธามาช่วยกันบริจาคโลหิต เพื่อเก็บสำรองไว้ เพื่อช่วยในการรักษาชีวิตของผู้ป่วย